สวัสดีครับ จ่าฝูงใน premier league เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือแต้มเท่ากันเอเวอร์ตันกับ liverpool เนี่ยแต้มเท่ากันเป๊ะเลยนะครับทีมร่วมเมือง แห่งเมือง liverpool นะครับส่วนทีมจากแมนเชสเตอร์เนี่ยทีมหนึ่งอยู่ที่ 12 ทีมหนึ่งอยู่ที่ 15 นะครับ ก็ต้องดูกันว่า หลังจากสัปดาห์ที่เจอกับเวสต์แฮมแล้วเนี่ย liverpool เนี่ยจะขึ้นจ่าฝูงได้หรือเปล่านะครับ แต่เกมที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็คือเกมที่เอเวอร์ตันเนี่ย ไปแพ้ให้กับ เซาท์แฮมป์ตันนะครับ หลายคนเนี่ยเรียกเซาท์แฮมป์ตันว่าสาขา 2 ก็ ต้องบอกว่าเซาท์แฮมป์ตันเองเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสร liverpool นักเตะหลายๆคนของ liverpool ที่เป็นตัวหลักอยู่ณวันนี้นะครับไม่ว่าเป็นฟานไดฟ์นะครับ ไม่ว่าเป็นเจ้าณเดชน์ของเราเนี่ยนะครับ ก็มาจากเซาท์แฮมป์ตัน เซาท์แฮมป์ตันก็มีนักเตะซึ่งเป็นแกนสำคัญ ที่ได้ตัวไปจาก liverpool เนี่ยแหละนะครับก็คือซื้อตัวไปแล้วก็ใช้ได้คุ้มค่ามากๆนะครับดึงศักยภาพนักเตะออกมาได้สุดยอดมากๆก็คือแดนนี่อิงส์นะครับซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยซัดไปใน premier league นี่22 ประตู แล้วก็แดนนี่อิงส์เองเนี่ยนะครับก็เป็นกลไกสำคัญในเกมที่ เซาท์แฮมป์ตันเนี่ย เอาชนะเอเวอร์ตันได้ 2-0 นะครับ โดยแดนนี่อิงส์เนี่ยมีส่วนทั้ง 2 ประตูเลยในการแอสซิสต์นะครับ แอสซิสต์ให้เจมส์วอร์ดพราวในนาทีที่ 16 นะครับ วอร์ดพราวเนี่ยก็หลุดเข้าไปยิงที่มุมกรอบ 6 หลานะครับยิงเต็มแรงเลยนะครับ ก็เข้าประตูไปและอีกลูกหนึ่งก็ เป็นการที่พาบอลหนีแบ็คขวาของเอเวอร์ตันเนี่ยคือจุดอ่อนตอนนี้ทุกทีมที่เล่นกับเอเวอร์ตันเนี่ยก็จะโจมตีฝั่งขวาแล้วนะครับ เพราะว่านักเตะใหม่ที่เพิ่งซื้อไปเนี่ยเป็นนักเตะที่เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แล้วก็ไม่คุ้นเคยกับการยืนตำแหน่งโดยเฉพาะ ตำแหน่งแบ็คขวานะครับ ก็ถูกอิงส์เนี่ยนะครับแล้วก็ เซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ให้นักเตะ2คนนะครับโดยเฉพาะ นักเตะในแดนหน้าเนี่ยเคลื่อนที่ไปโดยไฮแบ็กนะครับที่คอยเติมขึ้นไปทางฝั่งขวาพอเจอ2รุม 1เนี่ย นักเตะที่เคยเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟเนี่ยก็สับสนไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงแล้วก็เอเวอร์ตันก็ไม่ได้ใช้แดนกลางไปช่วยด้วยนะครับเอเวอร์ตันเล่นหนักนะครับเล่นหนักจน ผมมองว่า ถ้าจะใช้คำว่าเล่นหนักจนเป็นสันดานเนี่ย มันก็น่าจะพอใช้ ภาษาแบบนี้ได้นะครับ เพราะ ในเกมที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็เล่นหนักนะครับแล้วก็มีนักเตะที่โดนใบแดง เนื่องจากลูคาดีนนะครับซึ่งเป็นตัวสำคัญเลยนะครับ ก็ไปย่ำ คายวอลเกอร์ปีเตอร์สนะครับ นักเตะที่ได้ไปจากสเปอร์เนี่ยนะครับ ลูกนั้นเนี่ย โดยทัศนะผมเนี่ยผมว่า ไม่น่าจะเล่นแบบนั้นนะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน ใน 2 ประตูที่เสียไปเนี่ยนะครับเซาท์แฮมป์ตันนี่ก็ครองเกมเหนือกว่าด้วยนะครับดูจากจำนวนเปอร์เซ็นต์ในการครองเกมเนี่ยก็ 53-47 นะครับแล้วก็โอกาสยิงประตูเนี่ย 11-6 ก็คือเกือบเท่าตัวนะครับเข้ากรอบ 5 ครั้งแล้วก็เป็นประตู 2 ลูกนะครับ ผมสารภาพเลยว่าผมก็แช่งนะครับแช่งให้มีนักเตะเจ็บหรือโดนใบแดงสำหรับเอเวอร์ตันนะครับ แล้วก็ สมพรปากจริงๆนะครับผมเนี่ยแหม ใจดำจริงยอมรับว่าตัวเองใจดำนะครับคือ หลังจากดูเอเวอร์ตันเล่นแล้วเนี่ยรู้สึกชิงชังมากชิงชังวิธีการเล่นแบบนี้นะครับคือผมเชื่อว่าถ้าใช้วิจารณญาณดีๆเนี่ยมันสามารถเล่นได้ดีกว่านี้เล่นได้สุภาพกว่านี้ นะครับแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเล่นแบบ ไม่คำนึงถึงอาการบาดเจ็บของ คู่แข่งหรือนักเตะฝ่ายตรงข้าม เซาท์แฮมป์ตันเนี่ย มีโอกาสมากกว่าเอเวอร์ตันเนี่ย เกือบเท่าตัวนะครับเพราะเอเวอร์ตันเนี่ยมีโอกาส 6 ครั้งนะครับ เข้ากรอบ 2 แล้วก็ไม่เป็นประตูเลยนะครับแล้วก็ใบเหลืองเนี่ย สำหรับ เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยมีใบเหลือง 1 ใบนะครับถ้ากรรมการเนี่ย ตัดสินที่มันมีมาตรฐานหน่อยซึ่งกรรมการในพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมว่าเรื่องมาตรฐานการตัดสินเนี่ยหรือวิจารณญาณเนี่ยมันเป็นคำถามที่ถูกตั้งคำถามมาเป็น 10 ปีแล้วนะครับจนถึงตอนนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะครับ เอเวอร์ตันโดนไป2ใบเหลืองซึ่งในสายตาผมเนี่ยผมว่าเอเวอร์ตันเนี่ยน่าจะโดนใบเหลืองมากกว่า2ต้องมีอย่างน้อย5ในสายตาผมนะ เพราะมีตัวที่เล่นหนักๆหลายคนซึ่งไม่โดนใบเหลืองนะครับ ไอ้ตรงนี้มันก็เลยมีคำถามว่าการเล่นหนักของเอเวอร์ตันเนี่ย แล้วซีซั่นก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เล่นหนักขนาดนี้แต่เอเวอร์ตัน โดยธรรมชาติของเอเวอร์ตันเนี่ยจะเป็นทีมที่เล่นบอลดุดันอยู่แล้วส่วนหนึ่งเนี่ย ผู้ช่วยของอันเช่เนี่ยก็เป็นบิ๊กดังนะครับซึ่งเป็นนักเตะที่ขึ้นชื่อ เรื่องความดุดัน ความห้าวความ ห้าวหาญความดุดันเนี่ยนะครับของบิ๊กดังเนี่ย เป็นที่ ยอมรับกันเลยในยุคที่บิ๊กดังเนี่ยยังเล่นฟุตบอลอาชีพอยู่ไม่มีกลัวใครนะครับ ไอ้ส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากผู้ช่วยหรือเปล่านะครับหรือเป็นเพราะอันเช่ ทัศนะผมเนี่ยผมว่า ส่วนหนึ่งแหละมันเป็นการยินยอมพร้อมใจของอันเช่เพราะ ถ้าในทีม liverpool เนี่ยถ้าจะทำอะไรที่มันล้ำเส้นโดยที่ไม่ได้รับ ความเห็นชอบจากเยอร์เกนคล็อปเนี่ย ไม่มีใครกล้าทำเพราะคล็อป จะพูดตรงๆเลยว่าแบบนี้ไม่ได้ นะครับ เพราะมีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ใน เกมอยู่เกมหนึ่งซึ่งผู้เล่นของฝั่งตรงข้ามเนี่ย โดนใบแดงนะครับแล้วก็มีเสียงจากข้างสนาม แสดงอาการดีด้าดีใจนะครับรู้สึกเกมเจอกับเชลซีคล็อปก็เลยหันไปดูนะครับว่า สโมสร liverpool เราจะไม่ทำอย่างนี้นะครับเรามีศักดิ์ศรีเพียงพอและมีเกียรติมากพอที่จะไม่ทำแบบนี้ นะครับ สิ่งที่เห็นในเกมที่ เอเวอร์ตันเนี่ยแพ้เซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ก็คือการขาดนักเตะตัวหลัก 2 คนนะครับ คนหนึ่งก็เจอใบแดง ในช่วงท้ายเกมนะครับที่เข้ามาเสียบ เตียโก้ อีกคนหนึ่งก็เจ็บในช่วงครึ่งแรก ก็คือตัวแบ็คขวากัปตันทีมของเอเวอร์ตัน เกมนี้ เอเวอร์ตันเองก็พยายามเข็นฮาเมสโรดริเกสลงแต่ว่าดูสภาพไม่พร้อมนะครับเล่นพอได้แต่เล่นไปสักระยะหนึ่งเนี่ยอาการก็ออกแล้วก็ช่วงท้ายเกมเนี่ยก็ประมาณสัก15นาทีเนี่ยฮาเมสโรดริเกสก็เจ็บนะครับ เซาท์แฮมป์ตันใช้วิธีการจู่โจมจุดอ่อนก็คือตัวแบ็คขวาจำเป็นนะครับ ไอการที่เล่นเกินพอดีของเอเวอร์ตันนี่แหละนะครับก็คือเป็นประเด็นที่ผมจะเอามาพูดนี่แหละนะครับ ในเกมที่เจอ liverpool เนี่ยมันควรจะมีใบแดงของพิกฟอร์ดนะครับ ไอ้ลูกที่ตามน้ำในจังหวะที่ ฟานไดฟ์เนี่ยนะครับหลุดเข้าไป รับลูกตักข้ามไปของฟาบินโญนะครับ แล้วพิกฟอร์ดเนี่ยโถมเข้าไปเล่นโดยที่ไม่คำนึงถึงว่าการปะทะครั้งนั้นเนี่ย มันจะทำให้เกิดการบาดเจ็บทั้งกับตัวเองหรือกับคู่ต่อสู้ แล้วดูจากการเล่นของเอเวอร์ตัน ก็เล่นแบบนี้เลยนะครับก็คือเล่นแบบอะไรจะเกิดขึ้นกูไม่สนเลยนะครับเข้าบอลแบบนี้เลย แล้วฟานไดฟ์เนี่ยนะครับเจ็บ โดยที่ไม่ทราบกำหนดเหมือนกันว่าจะกลับลงมาได้ยังไง liverpool ก็เลยต้องใช้เซนเตอร์ฮาล์ฟจำเป็น มาติปก็มาหายหายนะครับ ไม่เคยลงเล่นได้ต่อเนื่องเนี่ยยาวๆสักทีครับ เต็มที่ก็ประมาณ20เกมมาติปก็เลยกลายเป็นว่าคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟจำเป็นก็ฟาบินโญแล้วก็โจโกเมสนะครับ แล้วก็มีอดีตนักเตะที่พยายาม แสดงความเห็นในเรื่องการที่จะเสริมทีมเซนเตอร์ฮาล์ฟที่จะต้องซื้อก็คือเจมี่คาร์ราเกอร์นี่คืออีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงเหมือนกันนะครับอดีตนักเตะ ที่ต้องแบ่งแยกระหว่างอดีตนักเตะกับนักเตะระดับตำนานของสโมสรนะครับจะแตกต่างกันตรงนี้นะครับ นักเตะระดับตำนานของสโมสรเนี่ย จะรักสโมสรมากพอจนไม่กระทั่งแม้การวิพากษ์วิจารณ์หรือเสนอความคิดเห็นใดๆก็ตาม ที่ จะไปกระทบกระเทือน แนวทางการทำงานของคนที่รับผิดชอบหน้าที่นะครับ แต่เจมี่คาร์ราเกอร์แกรมซูเนตนะครับหลายๆคนเนี่ย เป็นแค่อดีตนักเตะ ไม่มีคุณค่าเพียงพอที่จะมาเป็นตำนานนะครับ เดี๋ยวคงจะมีสักคลิปหนึ่งที่ผมจะขุดเรื่องนี้มานั่งพูดนะครับวิเคราะห์มาหลายๆคนนะครับอดีตนักเตะ ชอบแสดงความเห็นคิดว่าตัวเองรู้ผมเชื่อว่าถ้าคาราเกอร์เนี่ยไปคุมทีมเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีผลงานดีกว่าแกรี่นีเวลเท่าไหร่นะครับ คู่หูคู่หานั่นแหละของตัวเองนะครับ การที่เอเวอร์ตันเนี่ย เล่นด้วยพฤติกรรมแบบนี้นะครับก็คือเล่นโดยไม่คำนึงถึงสวัสดิภาพของคู่แข่งเลยเนี่ย มันก็เลยทำให้ผล ที่มันออกมาเนี่ยมันเคยรอดใช่แต่ว่ามันก็ใช่ว่าจะรอดตลอดไป จริงๆในเกมนี้เนี่ยนะครับนักเตะตัวสำรองอีกคนหนึ่งของเอเวอร์ตันที่ถูกส่งลงไปเนี่ย ก็น่าจะโดน ใบเหลืองที่2นะครับเพราะเข้าบอลนี่เกินพอดีอยู่หลายหนนะครับโดนใบเหลืองไปแล้ว1แล้วก็น่าจะโดนซ้ำอีกแล้วก็นักเตะเอเวอร์ตันเนี่ย บางคน ก็ เข้าบอลในลักษณะที่มันน่าจะโดนเหลืองนะครับแต่มันไม่โดนนะครับ แล้วก็ตอนท้ายเกมเนี่ย โดมินิก คัลเวิร์ตเลวินเนี่ยก็ควรจะโดนใบแดงนะครับในจังหวะที่ไป ยก เท้าเนี่ยวางชัดเจนนะครับเจตนา มันชัดเจนมากว่า ไม่ได้ต้องการไปบล็อกเพราะว่าลูกนั้นเนี่ยถ้าใช้สามัญสำนึกเนี่ยมันรู้ว่ามันไม่ทัน นะครับแต่ก็ไปวางใส่ข้อเท้าของเซนเตอร์ฮาฟของเซาท์แฮมป์ตัน นี่คือสิ่งที่ พระพุทธเจ้าเนี่ย สอนมาตลอด ว่ากรรมมีผลเสมอนะครับเพียงแต่ว่าการที่เรายังไม่เห็นผลของกรรมเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่มี เพียงแต่ว่า มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่มันเกิดขึ้นแน่นะครับกรรมก็คือการกระทำหรือพฤติกรรมหรือเจตจำนง ของคนคนนั้นของทีมทีมนั้นเอเวอร์ตันเนี่ยก็รับผลของกรรมนั่นแหละนะครับเพราะ การขาดนักเตะสำคัญเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือมาจากพฤติกรรมของการเล่นที่แบบนี้ ผมเชื่อว่าถ้าซีซั่นนี้เนี่ยเอเวอร์ตันเนี่ยหลุด top four เนี่ย ก็เป็นเพราะพฤติกรรมของตัวเองนี่แหละนะครับที่ทำให้ตัวเองต้องได้รับผลของกรรมนั้นแล้วก็การขาดนักเตะ แบ็กซ้ายแบ็กขวาตัวจริงเนี่ยยิ่งทำให้เกมของเอเวอร์ตันเนี่ยยิ่งขาดประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ เนี่ยครับสิ่งที่ ผมอยากจะมาวิเคราะห์ ก็คือผลกระทบจากพฤติกรรมของเอเวอร์ตันนี่แหละ กรรมมีผลเสมอครับสวัสดีครับ